ก็วันนี้นะครับมาอัปเดตสถานการณ์อีเทอร์กันนิดนึงนะครับ ว่ามันขึ้นมันลงยังไงหรืออะไรยังไงดีนะครับ แผนการเราจะทำยังไงกันดีก็ไปดูกันในคลิปได้เลยครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพินนะครับ วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ ก็เช้านี้เนี่ย มาอัปเดตสถานการณ์กันนิดหน่อยนะ พอดี ดูแล้วอีเทอร์มันก็ไม่ค่อยจะขึ้นเนาะ <laughs> มันติดด่านอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกราฟให้ดูนิดนึงแล้วกันครับ ว่าผมคิดยังไงเนาะคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นการ คาดเดาอย่างเดียวนะเดามั่วๆมโนนะครับสไตล์ผมเอง ก็โอเคนะครับใน Trading View นะครับ ผมตี Fibo นะครับเป็นของตัว กราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็คือมันไปชนตรง 2,247 หรือ 2,250 ช่วงนี้นะครับ แล้วก็เกิดการย่อตัวเกิดขึ้นนะครับนี่นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันก็เหมือนจะผงกหัวขึ้นแล้วนะตัว Sto นะครับ ก็มีโอกาสแล้วกันนะ เทรนด์มันก็อาจจะมีขึ้นต่อได้นะ ถ้าเกิดมันย่อแค่นี้เนาะแต่มันก็ดูย่อน้อยไปหน่อยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะยังลงมาอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมนี่นะ ตัวนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วในตัวที่ผมคิดไว้นะครับ อยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย คือตัว ตรงนี้นะมันเกิดการเสียทรงเล็กๆแล้วนะครับ เนี่ยนะ ก็คือทำ new low เล็กๆนะ หงอนอันนี้เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะต้องหักลงมาอีกสักเล็กน้อยนะ ดูท่าทางแล้วนะ ซึ่งผมก็ขอตีเป็นจุดเข้านะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่มันกราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เสียทรงนะครับ ก็คือมันไม่ทำ new low มันไม่ต่ำกว่า 1,700 เนี่ย ตีหน่อยตีหน่อย Fibo ตีทับลงไปเลยนะครับ ผมขอตี ยึดตรงนี้เนาะตึ้งอ่ะก็ซูมเข้าไปนะครับ คือจุดตรงนี้นะครับนี่นะ 2,069 2,070 เนี่ย คือมันย่อมาตรงแนว Fibo ตรงนี้นะครับ นี่นะ 38 ตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดจะเข้าจริงๆเนี่ยที่ผมวางไว้ก็คือแถวๆ2,000 นะครับ คือมันมาไม่ถึงเนาะ หรือว่ามันจะย่อมาแค่ตรงนี้เนี่ย เส้นนี้ชนปุ๊บมันเด้งเลยเหรอ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็ชั่งใจอยู่นิดนึงนะครับ ของผมตัวผมเองเนี่ยก็ อาจจะต้องรอ อีกนิดนึงถึงจะเข้านะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่มีเหรียญอยู่แล้วที่จะขายหรือเปล่าเนี่ย ผมเองนะ ผมก็ขายครึ่งหนึ่งนะ ขายไปแล้วด้วยนะครับ ขายเรียบร้อย ขายทุกวัน <laughs> ขุดมาปุ๊บขายเลยนะครับ ถ้าเกิดมันร่วงลงมาแถวแถวโซน 2,000 เนี่ย ผมก็จะเอาเหรียญอันนั้นเนี่ยเข้าไปซื้อนะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมลงมาหาเรานะครับ ผมก็จะใช้แนวทางว่า เดี๋ยวดูทรงก่อนว่า เอ้ย มันจะขึ้นทะลุขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมอาจจะไปดักซื้อเล็กๆน้อยๆแถวตรงนี้ครับ ซื้อนิดๆพอ แล้วก็รอจนมันทำ new high ใหม่นะครับ ผมอาจจะค่อยเข้าอีกทีหนึ่งตรงแถวๆตรงนี้ประมาณนี้นะ แผนการของผมนะครับ ก็โดยสรุปนะครับก็คือถ้าตามแผนระยะ 4 ชั่วโมงผมนะครับ ผมก็คือตอนนี้มันดูคาบเกี่ยวนะว่าเอ๊ะมันจะลงต่อไหมหรือมันจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ วันนี้แผนการของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นั่งชิวๆนะครับ รอดูกราฟไปก่อน ถ้าเกิดมัน ลงมาแถว 2,000 ก็ลองเข้าดูไม้หนึ่งนะ ซื้อไม้กลางๆเล็กๆสักไม้หนึ่ง แต่ถ้ามันไปแล้วก็เลยไปแล้วก็ค่อยไปดักข้างบนเอาก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายขุดนะครับ ขุดมาแล้วก็อาจจะขายไปเลยนะครับ ขายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถือเป็นบาทหรือเป็น stable coin USDT อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยเข้านะครับ ตอนที่มันย่อตัวลงมานะครับ อาจจะประมาณ 2,000 ก็คือประมาณ 60,000 61,000 อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รอดูนะครับ ถ้าเกิดมันร่วงลงไปก็อย่าลืม cut loss กันนะครับเพื่อนๆ จะได้ไม่บาดเจ็บกันเยอะ <laughs> ก็ฝากร้านกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจะประกอบเหล็กนะครับ ก็ติดต่อ PT Computer มาได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะประกอบเองนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเคสริกกันไฟดูดใน Shopee กันได้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม